สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับยังอยู่กับคุณครู เบลนะครับโดยในวันนี้เนื้อหาของเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของหลักภาษาไทยนะครับนักเรียนเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของ อะไรเอ่ย การพูดเรื่องจากสื่อที่ฟังและ ดูนั่นเองเราจะมาดูในเรื่องของหัวข้อแรกกันเลยวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อแรกนะ นั่นก็คือเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการฟังและการดู แต่ในวันนี้คุณครูก็จะมาในเรื่องพูดในส่วนแรกก่อน เพราะว่าในเนื้อหาในส่วนนี้เราจะมีในเรื่องของการฟังการฟังและ อะไรเอ่ยการดู เราไปดูความรู้เบื้องต้นก่อนว่าจะมีอะไรกันบ้างเนื้อหาในวันนี้ไปดูกันเลย ความหมายของการฟังและการดูเขาให้ความหมายไว้ว่าการฟังและการดูเป็นกระบวนการทำงานของประสาท หูและตาที่ส่งไปยังสมองเพื่อให้เกิดการรับรู้การเข้าใจและจดจำในสารเหล่านั้นโดยทั้งสองทักษะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรับรู้ข้อมูลในปัจจุบัน การฟังและการดูเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิด ความเข้าใจและความคิดแล้วเกิดสติปัญญารวมถึงความสนุกสนานเพลิดเพลินโดยคนฟังเนี่ย หรือคนดูเนี่ยจะเป็นผู้รับสารได้รับประโยชน์หลังจากที่ฟังและดูสื่อ ผู้ฟังและดูอาจมีการถ่ายทอดความรู้ความคิดความรู้สึกมาเป็นภาษาพูดโดยใช้ถ้อยคำ และน้ำเสียงเนี่ย ผู้ฟังและผู้ดูเนี่ย จึงสามารถเป็นผู้ดูจึงสามารถเป็นผู้พูดได้อีกด้วยการพูดที่ประสบความสำเร็จคือการพูดให้ผู้ฟังเข้าใจดังนั้นในการพูดทุกครั้งผู้พูดจะต้องเลือกข้อมูลที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่า ในการถ่ายทอดให้แก่ผู้ฟัง สำคัญไหมเอ่ย สำคัญนะสรุปเลยก็คือการฟังและการดูเนี่ยจะนำเราเนี่ยไปสู่ในเรื่องของการพูดซึ่งเป็นทักษะในการถ่ายทอดนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นความรู้ความคิดความเข้าใจ นั่นเอง เราไปดูในหัวข้อต่อไป ความสำคัญของการฟังและการดูนะลูก การฟังเป็นทักษะที่ใช้มากที่สุดจริงไหม ในทุกวันนี้เรารับฟังไม่ว่าจะเป็นการฟังจากเพื่อนที่พูดการฟังจากข่าวการฟังเพลงหรือการฟังเสียงอะไรก็ แล้วแต่ มีความสำคัญต่อการกลั่นกรอง และไตร่ตรองสารจำนวนมากที่รับ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในขณะที่การดูนั้น ช้า ขออภัยลูกการดูนั้นเข้ามาช่วย ต่อยอดทักษะการฟังเพื่อรับสารได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น จริงไหมเอ่ย ส่วนมากเราจะฟังมากกว่าดูโดยใน ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ หนัง เราก็จะฟังหนังแล้วเราก็จะดูภาพประกอบ ว่า หนังกับภาพเนี่ย ไปในทิศทางแนวเดียวกันไหมหรือกำลังจะสื่อสารอะไรบางครั้งเราฟัง อาจจะไม่ได้ศัพท์ แต่ถ้าประกอบกับการดู ทักษะของการดูเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนอกจากนี้การฟังเป็นพื้นฐานสำคัญของการพูดด้วย เพราะทั้งสองส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันดังนี้ 1. การพูด จะต้องมีผู้ฟัง ถูกไหมครับ จึงจะถือว่าเป็นการพูดที่สมบูรณ์ถ้าหนูพูดคนเดียวพูดกับธรรมชาติพูดกับต้นไม้พูดกับพระอาทิตย์พูดกับก้อนเมฆพูดกับนกเงี้ยมันเป็นการพูดที่ไม่ได้มีการสื่อสารไม่ได้มีการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์หรือไม่มีการ feedback นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้พูดคนเดียวไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใด ก็จะไม่สมบูรณ์ 2. การพูดมีความมุ่งหมายสำคัญคือสื่อความให้ผู้ฟังเข้าใจ แน่นอนลูกเวลาเราพูดกับใครสักคนหนึ่งไม่ว่าจะ สื่อสารโดยในชีวิตประจำวันก็คือต้องสื่อสารด้วยความเข้าใจยกตัวอย่างเช่น เพื่อนถามเราว่ากินข้าวหรือยังเราก็ตอบเพื่อนไปว่ากินข้าวเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้กิน นี่คือการตอบโต้เพื่อให้เกิดความเข้าใจแต่ถ้าพูดแล้วไม่เข้าใจกัน ก็จะ ไม่สมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนถามเราว่ากินข้าวหรือยัง อ๋อกำลังมาพูดเรื่องเดียวกันไหม นั่นหมายความว่า จุดประสงค์ของการสื่อสาร ตรงกันข้ามกันนั่นคือไม่เกิดความเข้าใจ 3. ปฏิกิริยาจากผู้ฟังที่ดีมีมารยาทจะทำให้ผู้พูดมีกำลังใจและพูดได้ตรงตามวัตถุประสงค์อันนี้ในเรื่องของกิริยามารยาทที่มีการสนทนากันนะก็ต้องพูดกันด้วยน้ำเสียงไม่ว่าจะเป็นกิริยาจากร่างกายกิริยาท่าทางหรือกิริยาน้ำเสียงก็ต้องมีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งกันและกันดูให้เป็นมิตรมากกว่าศัตรูการติดต่อหรือการสื่อสารกันในขณะนั้นก็จะ ดีขึ้นดีมากนั่นเอง 4. การเป็นนักฟังมีส่วนช่วยให้เป็นนักพูดเพราะนักฟังเก็บความรู้ได้จากการฟัง และสังเกตสิ่งที่ผู้อื่นพูดนั่นเอง เราต้องเป็นนักฟังที่ดี เพราะนักฟังที่ดี จะนำไปสู่ผู้พูดที่ดีเช่นกันนะครับ ต่อไป ศิลปะในการฟัง คนส่วนใหญ่รู้เพียงว่าการพูดเป็นศิลปะที่เรียกว่าวาทศิลป์ แท้จริงแล้วการฟังก็เป็นศิลปะเช่นกัน ศิลปะในการฟังจะช่วยให้ผู้พูดพูดได้อย่างลุล่วง หลักของศิลปะในการฟังมีดังนี้ 1. แสดงให้ผู้พูดรู้สึกว่าผู้ฟังมีจุดมุ่งหมายที่จะตั้งใจฟัง ก็คือเราจะต้องแสดงว่าเราเนี่ยมีการตั้งใจฟังก็คือ 1. พยักหน้า 2. ขานรับ 3. เชื่อมคำเชื่อมยังไงก็ อ๋อเหรอคะอย่างนี้ อ๋อเหรอครับเพื่อที่เราเนี่ย ให้ความรู้สึกว่าผู้ฟังเนี่ย สนใจผู้พูดอยู่นะแล้วก็กำลังติดตามและตั้งใจฟังอยู่ 2. สามารถโน้มน้าวให้ผู้พูดพูดในเรื่องที่ตนถนัดที่สุด ก็ ในขณะที่เราพูดสื่อสารสนทนากันเนี่ยยังมีการเราสามารถ ใช้คำเชื่อมเพื่อเชื่อมไปถึงในเรื่องของ เรื่องบางเรื่องที่ผู้พูดเนี่ย ทำถนัดที่สุดนั่นเอง 3. แทรกคำถามที่เหมาะสมกับโอกาสเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ในขณะที่ผู้พูดกำลัง พูดอยู่แต่จะต้องเป็นคำถามที่ ตรงตามกับเนื้อหาที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่หรือหากมีข้อสงสัยอาจจะเก็บคำถามเหล่านั้นไปถามตอนสุดท้ายที่ผู้พูดเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้มีการตั้งคำถาม 3ขออภัย4ลูกเปิดโอกาสให้ผู้พูดได้พูดอย่างเต็มที่ไม่ขัด ไม่ไปขัดเขาไม่พูดแทรกนี้ 5 เมื่อรู้สึกว่าผู้พูดหมดเรื่องที่จะพูดสามารถกระตุ้นให้ผู้พูดมีเรื่องที่จะพูดต่อไปก็สอบถามเรื่องต่อไปนั่นเอง เห็นไหมการฟังก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งต่อไป แนวทางในการดูสื่อ แนวทางในการดูสื่ออันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยแนวทางในการดูสื่อเนี่ย 1เดี๋ยวก่อนเรามาดูความหมายของแนวทางก่อนลูกการฟังและดูสื่อโดยส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมเฉพาะบุคคลหรือเป็นกิจกรรม ร่วมกันกับครอบครัวหรือเพื่อนสนิทดังนั้น การฟังและดูอาจไม่เคร่งครัดในเรื่องมารยาทแต่ต้องตั้งใจฟังและดูให้เกิดความเข้าใจในการฟังและดูเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดดังนี้ 1. ตั้งใจฟังและดู คือนะลูกมีสมาธิในการฟังและดูจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ฟังและดูตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อให้รับสารได้ต่อเนื่องและสมบูรณ์ 2. มีจุดมุ่งหมายในการฟังและดูคือ ตั้งจุดมุ่งหมายในการฟังและดูว่าดูไปทำไมเพื่ออะไรเพราะการกระทำที่ไม่มีจุดมุ่งหมายย่อมไร้ประโยชน์นั่นเอง 3. การฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณ คือการวิเคราะห์จุดมุ่งหมายของสารที่ฟังและดูวินิจฉัยว่าสารนั้นน่าเชื่อถือเพียงใดมี ประเมินค่าของสารว่าให้ประโยชน์ให้ข้อคิดหรือไม่อย่างไร วิเคราะห์ความจริง ของผู้ส่งสารและ กลวิธีในการ สื่อสารด้วย 4. วางใจเป็นกลางคือไม่มีอคติต่อเรื่องที่เราฟังอยู่หรือดูหรืออคติกับผู้จัดรายการการฟังและการดูด้วยอคติจะทำให้ผู้ฟังเนี่ย ดูเข้าใจสารผิดพลาดเรื่องดีๆอาจเปลี่ยนกลายเป็นเรื่องที่ ไม่น่าสนใจนั่นเอง 5. จดบันทึก สิ่งที่ฟังหรือดูอยู่คือจับใจความสำคัญ ของสิ่งที่ฟังและดูให้ได้แล้วนำมันเรียบเรียงใหม่ โดยไม่จำเป็นต้องจดทุกคำพูดนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของแนวทางในการฟังและดูสื่อนั่นเอง ต่อไป มารยาทในการฟังและดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเลยเพราะว่านอกจากเมื่อกี้เป็นทฤษฎีใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการนำมาปฏิบัติ เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้มากที่สุดเลยเรื่องของมารยาทเนี่ย มารยาทในการฟังและดูนะลูกนะการฟังและดูสื่อร่วมกับผู้อื่นเนี่ยในที่สาธารณะ ย้ำนะลูก มีข้อควรปฏิบัติที่ผู้ร่วมกิจกรรมการฟังและการดูควรกระทำดังนี้ 1. ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่นอันนี้สำคัญเลยนะในระหว่างที่ฟังและดูเนี่ยต้องระมัดระวังไม่พูดคุยหรือแสดงกิริยารบกวนผู้อื่นจริงไหมลูก ยกตัวอย่างเช่นเราฟังและดูในที่สาธารณะในเวลาไหนบ้าง ก็คือในโรงภาพยนตร์นะในปัจจุบันต้องเป็นโรงภาพยนตร์ถ้าในสมัยก่อนก็ อาจจะเป็น โรงลิเกโรงละครนอกโรงละครในจริงไหมแต่ในปัจจุบันก็คือโรงภาพยนตร์ในขณะที่เราดูหนังเนี่ยควรที่จะสนทนากันไหมเสียงดังคิกคักคิกคัก ไม่ควรจะพูดกันเพราะจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเกิดการฟังหนังหรือกำลัง ดูหนังเนี่ย ได้ไม่เข้าใจและไม่รู้เรื่อง เราเขาไม่ชอบแล้วถ้าเราล่ะเป็นเราถ้าสมมติมีคนมาพูดเสียงดังในขณะที่เรากำลังตั้งใจดูหนังอยู่เราชอบไหม เราก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นก็อย่าทำนะครับ 2. ไม่นำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้าไปรับประทานนะอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการนำขนมกรุบกริบเข้าไปกินเงี้ย ก็จะทำเสียงที่เรากินขนมกรุบกรุบหรือจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บดูดน้ำจุ๊บจุ๊บเงี้ย ก็อาจจะไปรบกวนผู้อื่นนะลูกนะถ้าหนูกินก็ควรจะกินให้เสียงเบาที่สุด กรณีที่หนูหิวนะ แต่เป็นไปได้ก็อย่านำเข้าไปเลยนะครับ 3. ต้องสำรวมกิริยาเมื่อมีความจำเป็นต้องออกจากสถานที่ฟังดูก่อนเวลาหรือจะเข้าห้องน้ำหนูก็ควรที่จะ ก้มเนื้อก้มตัวเพื่อที่จะไม่บังสายตาวิสัยทัศน์ในการดูภาพยนตร์ของผู้อื่น 4. แต่งกายให้ถูกกาลเทศะเหมาะสมกับสถานที่เพื่อให้เกียรติผู้ที่มาร่วมงานยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสมัยก่อนก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าวัดไปดู ละครใน ละครนอกขออภัยลูกละครนอกเงี้ยเราควรจะแต่งกายให้มันสุภาพไม่ลุ่มล่ามเกินไปเพราะว่าเราเข้าไปในสถานที่นั่นคือที่เป็น วัดนั่นเองก็ควรจะสำรวมกิริยามารยาทไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายและจิตใจของเรา เห็นไหม สุดท้ายและการฟังและการดูอย่างตั้งใจอันนี้เป็นมารยาทในการฟังและดูข้อที่สำคัญที่สุดคือในขณะที่เราฟังและดูเนี่ยควรฟังและดูอย่างตั้งใจเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองนอกจากนี้ควรมี สมุดบันทึกไว้สำหรับบันทึกข้อความหรือความคิดรวบยอดหรือใจความสำคัญที่ได้รับจากการฟัง และดูการฟังและดูอย่างตั้งใจยังถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้พูดอีกด้วยอันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับนักเรียน เราก็ได้เรียนรู้ไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีในการฟังการฟังอย่างมีศิลปะแนวทางในการฟังรวมมาถึงข้อสุดท้ายนั่นคือมารยาทในการฟังของเรานั่นเองโดยในวันนี้นะหาโดยสรุปก็คือ การฟังและการดูเนี่ยมีแนวในการปฏิบัติ ที่ดีอย่างไร แล้วก็มารยาทในการฟังและดูเนี่ย ที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไง เนื้อหาในวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้ว ครูก็อยากจะให้หนูนำไปใช้ ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าการฟังและดูเนี่ยไม่จำเป็นที่จะนำไปใช้ในโรงภาพยนตร์อย่างเดียว หรือว่าการดูฟังที่เป็นที่สาธารณะ เราสามารถนำมาใช้ปรับในเรื่องของการพูดคุยในชีวิตประจำวันกับเพื่อนนะการฟังเพื่อน การฟังครู การฟังพ่อแม่ หรือการฟังข่าว การดูทีวี การรับรู้ข่าวสารรวมไปถึง เฟซบุ๊กเนี่ยสำคัญเลยการรับรู้ข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยมันเร็วมาก เวลาหนูฟังดูสื่อจากข่าวเนี่ยหนูอย่าเพิ่งรีบวิจารณ์วิเคราะห์สรุป หรือ เรียกว่าอะไรล่ะลูก เรียกว่าสรุปสิ่งที่เราฟังทันที เพราะว่าการฟังข่าวสารเดี๋ยวนี้ จากเฟซบางทีหนูยังไม่ได้คัดกรองข่าวสารเลยว่าข่าวนั้นอ่ะจริงๆแล้วใครเป็นผู้ถูกใครเป็นผู้ผิด แต่เราฟังข่าวแค่คลิปเดียวเราก็ตัดสินว่าคลิปนั้นอ่ะคนนี้ถูกคนนั้นผิดเลย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคนที่ถูกที่เราว่าถูกเนี่ยเขาอาจจะผิดมาก่อน และเขาก็มาถ่ายในช่วงที่เขาเนี่ยกำลังดูเป็นผู้ ถูก เห็นไหม ดังนั้นเวลาหนูจะรับรู้ข่าวสารหรือการฟังอะไรหนูต้องฟังหลายๆด้านดูหลายๆครั้ง แล้วก็ พยายามดูข่าวให้ครบดูหนังให้ครบม้วน ถึงจะกล่าวสรุปได้นะครับนักเรียน เนื้อหาในวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอย่างใด นักเรียนสามารถทักเฟซคุณครูมาได้ เพื่อที่จะมาติดต่อสอบถามคุณครูได้ ในเรื่องของข้อข้องใจคุณครูจะได้อธิบายเพิ่มเติมให้หนูเนี่ยสามารถเข้าใจมากยิ่งขึ้นโดยนี้ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่คุณครูสอนมา ตั้งแต่ต้นคาบเนี่ยจนถึงท้ายคาบนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ